ที่มาเลยครับผม อ่า เอาเต้นเลยเต้นแล้วเดินวนเลย
อ่าระวงไว้รอบนะครับระวงรอบ
เต้นแล้วเดินวนเลย เต้นแล้วเดินวนมาทางนี้มามาทางมามาทางเดียวกันอ่า เล็งเก้าอี้ให้ดี ดูเก้าอี้ให้ดีถ้าเสียงเพลงหยุด นั่งเก้าอี้เลย ฟังเสียงเพลงให้ดี ยังยังยังใจเย็นใจเย็นยังไม่ใช่ยังไม่ใช่อ่า เต้นหน่อยเต้นหน่อยเต้น อ่ะอ่ะยังยัง อ่ะอ่ะเลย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  อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งโอ้ เจมบอลก็ไวเหมือนเดิมนะครับผมอ่า อ่าออกหนึ่งตัวก่อน ผู้นั้นว่าทดสอบอยู่ทดสอบอยู่ยังทดสอบอยู่นะทีนี้นักเรียนรู้แล้วเนาะอ่ารอบนี้เอาจริงแล้วนะ อ่าแต่เมื่อกี้ลองลองเฉยๆนะ ดูว่าดูสเต็ปท่าเต้นของแต่ละคนก่อนเมื่อกี้นะตอนนี้รู้แล้ว นะ มีคะแนนพิเศษมีคะแนนพิเศษด้วยว่าใครเต้นสวยมีคะแนนพิเศษให้ด้วยนะ อ่า พร้อมนะครับผม ดนตรีมาครับผม ไม่ใช่นักกีฬาออกมาข้างนอกนี่ครับผมสเต็ปเต็มที่
อ้าวเต้นอ้าวเต้น
โชว์หน่อย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวใครไม่เต้นเราก็จะจับออกเลยนะครับใครไม่เต้นจับออก
อ่า บอล เจมบอลโดดนั่งตักพอเลยนะเจมบอล
อ่าใครไม่เต้นจับออก
เออเต้นนี่ฮึบฮึบเออยังยังยัง เต้น เออฮึบฮึบ
อ้าวเล็งเก้าอี้ด้วยเล็งเก้าอี้ด้วยจะเอาตัวไหนจองเลยจะเอาตัวไหนจองไว้ เอาไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ย มาแล้วมาแล้วอีกตัวหนึ่งว่างอ่า
เอา
คนที่นั่งเยอะที่สุดนะเป็น
เออ โกนไข่ไงได้เปรียบ
โด
<laughs> อ๋อตีดเออตัวน้อยเหลือมูก็เลยบ่ได้ เออสีเหลืองก็สีเหลืองจะไปลู่กันกะเขาก็ไปลู่สีอื่นนู่นกะ
เออ
เออ
เป็น
เขาแข่งเป็นสีนะ
ที่อันเดียวกันได้นะอ้าวทีนี้เหลือห้าคนกับเก้าอี้สี่ตัว
สีแดงสีแดงลู่กันเลยเด้อสีแดงกับสีฟ้าลู่กันนะปล่อยให้สีเหลืองนั่ง
นี่ไปไปอีกไปอยู่นู่น อ่า เอานะ
อ่ามาแล้วครับตอนนี้เราเหลือบอยแบนด์อยู่สองคนนะครับ
พร้อมนะครับผมอ่าดนตรีมา
น้องเจมส์นะครับ อ้าวน้องเจมส์ เอ้ย ขอเสียงเชียร์น้องเจมส์หน่อย เอ้ยเอ้ย
อ่าเจมส์บอลเต้น
เอ้ย เอ้ยบอยแบนด์ของเรามาจากเกาหลีนะครับ
โหดู
มาแข่งเก้าอี้ดนตรี อ่ะ
นี่ดูคิมหันคิมหันโชว์สเต็ปหน่อย สบายมาก
เฮ้ยเล็งเก้าอี้เลยเด้อ
ซาเอลซาเอล
อย่ามัวแต่เต้นนะจองเก้าอี้ด้วยนะเจมส์นั่นนั่นนั่นมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ฮึฮึฮะฮึฮะเอวเอวอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งโอ
มันละลายไปเลยลายไปเลยโอ้
้
นั่นเตอ อ๋อน้องเจมส์ออกไปแล้ว
ซ้อนขุยซ้อนขุยไม่ได้นะนั่งตักกันไม่ได้เอาเหลือสามตัว
อืม
สีแดงสองเอาสีเอา
เอาละเด้อเหลือสีแดงสีเหลืองสีฟ้าอะไรล่ะ เอาละนะเอาแต่แต่เด้อแต่นะ
พร้อมครับผมดนตรีมา เล็งไว้
เต้นเลยนะเต้นเลยนะ
เต้นด้วยเต้นด้วย
เต้นกะ เต้นกะ
วนอย่างเดียวไม่เอาเอ้ยยัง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 ไม่ใช่โอ้
โอ้ มันเล่นเนี่ยไปเต้เตี้ยไปเต้เตี้ย ใจเย็นๆยัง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 
กิมหันประสาทไวมากเลยโอ้โหพุ่งไปหาเก้าอี้แล้ว
เต้นเลยนะโอ้เล็งกับเก้าอี้อ่ะของเก้าอี้ดนตรีนะ
เต้นหน่อยเต้นหน่อย
โบนัสโบนัสเอาดีๆนะสีเหลืองเอาไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อ้าว จะถึงอยู่แล้ว
เอ็นดูกิมหันจะน้อยตัวน้อยเหลือโม
กิมหันจะถึงอยู่แล้วแต่สู้พลังไม่ได้
อดเอากิมหัน
สู้พลังไม่ได้อ่ะ
ปีหน้าก็สู้ได้ละ
อ่า นะ สู้แรงกระแทกไม่ได้อ่ะห่างๆก็หน่อยห่างๆก็หน่อยห่างๆก็หน่อย อ่า เต้นให้ดีเต้นให้เยอะเยอะนะดาวเต้นดาวเต้นอ่าอ่าพร้อมมาดนตรี
เต้นก่อนเต้นก่อน เต้นหน่อยเต้นหน่อย เต้นหน่อย
เฮ้อเฮ้อเอาแล้วอ้าวโอ้ มีคุณ มีคุณช้าไปนิดนึงนะ
อ้าวเหลือสีเหลืองกับสีฟ้านะครับเหลือสีเหลืองกับสีฟ้าชิงที่หนึ่งนะครับชิงที่หนึ่ง
อ๋อ อ่า
อ่าเล็งไว้นะครับเล็งไว้นะครับแหมโดนัทนี่เยี่ยมเลย อ่าเล็งดีๆนะครับเล็งดีๆมีตังสู้ๆมีตังสู้ๆเต้นนะเฮ้ยพระเจ้าพระเจ้าพระเจ้าเตี้ยพระเจ้าเตี้ย ใจเย็นๆนะเออ
ไม่ใช่ยังไม่ใช่ ฮึบ ฮะ
กูเมย์กับจู้ละออนดีแต่นะกูเมย์นี่นะ
เฮ้อ
เอ้ยเอาแต่ละเอาแต่ละเอาแต่ละเอ
เอาละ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  เอ
อ
อ
สีเหลืองนะครับสีเหลืองเออ
ยื้อสีเหลืองชนะ
การโดนัทเฮ้ยบ้องแก
ครับนี่เยี่ยมเลยสีเหลืองสีฟ้าแล้วก็
อ่านักกีฬารับรางวัลด้วยครับนักกีฬารับรางวัลด้วย
อ่าสีสามนะนี่คุณใช่ไหมอ่าไป
นะครับที่หนึ่งสีฟ้าสีเหลืองที่สองสีฟ้าที่สามสีแดงนะครับ
อ่ามานะครับผม
อ่ามอบรางวัลเลยนะครับผู้ก้อยมอบรางวัลเลย อ่าต่อไปเป็นป สี่นะครับป สี่ถึงหกหญิงนะครับ สีฟ้ากัญญวี สุชาวดีนะครับ สีแดงสิตาประภาวดี
สี่ สี่ห้าหกหญิง
สีเหลืองธิดารัตน์กับประภาสิรินะครับ
อ่า มา เออเออ
เออ เออ
จ้าจ้าเออเออ กองเชียร์เต้นด้วยครับผมกองเชียร์กองเชียร์
เต้นกับคนจะหูวิ่งนะฮะ คนหูเต้นจะหูวิ่ง
เฮ้
เออจะจะจะ
เฮ้เฮ้เฮ้ยัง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 
ยังเตี้ยยังเตี้ยยังเตี้ย การ์ตูนลูกฮะไอ้เปิ้ล พอกัน เอาพอเก้าอี้ไว้พอเก้าอี้เอาไหมเอาไหมเอาไหมนะเลี้ยงเก้าอี้ดีๆนะตัวใครตัวมันนะ
จะจะ
เอาไปแล้วไปแล้ว
เอาแล้วเอาแล้วโอ้ นะ
น้องแอวไม่ได้อีกแล้วตัวน้อยเหลือมู
เออแอลแพ้แต่ตัวเล็กแล้วนะแพ้ตั้งแต่ใส่รองเท้าแตะแล้วนะ
เออ โดนแรงกระแทกของปิ่นมุกออกไปเลยนะครับ
อารมณ์ตอนเลย ฮะเอาเอาเอา ใครนี่สองคนนี่ใครนี่ ปินมุกปินมุก
สีเหลืองเหลือสองนะครับสีฟ้าหนึ่งสีแดงหนึ่งนะครับ
ทั้งสลับกันอ่าโอเค
อ่า เออ
ยังไงก็ไม่รู้กี่ขวดกี่แก้วก็ไม่รู้อดอยาก
เออ
นี่
ปากแห้งมาจากไหนอะ
เดี๋ยวให้คุณครูเล่นด้วยนะครับเก้าอี้ดนตรี
ยังเต้นสู้ปลายไม่ได้เลยนี่ นี่สีฟ้า
สีเหลืองส่งครูแป้งกับครูกีตาร์นะครับ
ดูกองเชียร์สีฟ้า เย่เย่
ไปแล้วไปแล้วเร็วๆเอ
เอาละไวจังเลยโอ้
ย
ใครใครเนี่ย
พอดอกพอดอกพอดอกพอสีแดงก็สีฟ้าเนาะเออสีเหลือง อ่าสีแดงได้เยอะกว่าสีเหลืองออกไปหน่องคือเขาค้นหนึ่ง อ่า สีแดงได้ดุสีแดงได้สีแดงได้ก่อน สียังได้ เออมา
นี่ เย่เย่เออ
เย่
นี่กองเชียร์กองเชียร์ยังสู้กองเชียร์สีฟ้าไม่ได้นะ
ขอเก้าอี้ตัวขอเก้าอี้ไว้เล็งเก้าอี้ไว้
เนี่ยเออ
การ์ตูนเล็งเก้าอี้ไว้ เอ้ย
เมลอน
เอ้ย เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
อ่ะยัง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 
ยังเตี่ยยังเตี่ยช่วยเล่นมาได้ ยังเตี่ยยังเตี่ย โอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาหนักเดี๋ยวกูไม่หล่อแล้วแล้วเอาแล้ว
เอา เอาแล้วเออปิดมุกปิดมุกอ่าปิดมุกได้
เออ อ่า
เอาละสีแดงกับสี
อ่า
ฟ้าชิงกัน ครูว่าคนแข่งคนแข่งเต้นนี่ยังสู้แดนเซอร์สีฟ้าไม่ได้นะดูนี่นี่ นี่ นี่ น้องปายกับน้องพิมพ์นี่
เอาแล้วเอาแล้ว เอานะเอานะ
เออเออ
ฟังดีๆนะ ไฟเบาๆหน่อยไฟเออ
speed ไวกว่านะ speed ไวกว่าเออ สีแดงชนะนะ
อ่าที่หนึ่งสี
อ่า
แดงที่สองสีฟ้าที่สามสีเหลืองนะครับอ่านักกีฬารับรางวัลด้วย
สีแดงชนะ
ก็เดี๋ยวครูกีตาร์ครูแป้งครูเมย์เตรียมตั๋วเด้อเก้าอี้ดนตรี สีละสองใช่ไหมครับโอเคนะครับสีแดงครูดาวกับครู ครูเมย์นะครับ
สีฟ้าทรงไผเนี่ย
สีฟ้านี่เอาครูโสนะครับ
โอ้ครูโสของเขาบ่ดีเด้
สีฟ้าครูโสกับครูก้อยนะครับสีเหลืองครูกีตาร์กับครูเมย์เออครูกีตาร์กับครูแป้งนะครับ
อ๋อ ปอตานะของเขา
อ่า ผู้ชายนะครับธิติกรณัชภูมิ จิรศิลป์ธนพงศ์ชัยวุฒิและก็พิชากรนะครับ สลับด้วย เต้น
เยอะจะจะ
โชว์ลีลาหน่อยโชว์ลีลาหน่อยลูกนี้ละโชว์ลีลาหน่อย
ออกนอกวงออกนอกวงเต้นเต้น เต้น
ศูนย์เอาดีๆนะศูนย์
เต้น เอาเดินอย่างนี้ไม่ได้เดินอย่างนี้ไม่ได้เต้น
ศูนย์เอาดีๆนะศูนย์ เต้นกะโอ๊ยไม่ใจไม่ใจไม่ใจเตี้ยไม่ใจเตี้ย
ยังยังยัง
ไม่ใจเตี้ยใจเย็นๆ
ฮึบฮึบ
เออเออ เอาเล็งดีๆนะเล็งดีๆนะอย่าเผลออย่าเผลอเออยัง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 
นี่ กองเชียร์นี่กองเชียร์นี่สีฟ้าคะแนนนำเลยสีฟ้าโย่
เออเออ ยังนะเออไปแล้ว
อ่าเอาแล้วเออ
อ้าวสีฟ้าออกไปหนึ่งนะครับสีฟ้าออกไปหนึ่ง
อ่า อ่าดูดูดูกองเชียร์สีฟ้า
สาวผมนี่ก็ปากแดงจัด
นี่ เอ้ย
กันจัดบงสั้นกันจัดมาสวยกัน
โอ้โหสีแดงสีแดงมาเร็วสีแดงกองเชียร์
เกิดบนดินไม่ใช่ดาวแต่ตอนนี้มันกูอยู่บนดาวไม่ใช่ดินออกทุบแผ่นดินได้เป็นสาวพวกกูแม่กินลาวไปให้มึงได้ยิน
สีเหลืองสู้ๆกองเชียร์สีเหลืองสู้ๆ เออ ไปแล้วหยุดแล้วเออ ใครนั่งที่หลังครับใครนั่งที่หลัง สีสีเหลืองกับสีแดง เอาสีแดงออกอีกอ้าวไป โอ้จีเป็นอย่างตะกี้สีแดงนี่ทีนึงแล้วทุกอดเอาหน่อย <laughs> เราไม่เต้นแต่เราเน้นกีฬา
ผมบอกตรงๆที่เด็กชัดเอาแค่เด็กธรรมดาพวกกูไม่ได้เก่งนะแต่นิยมแพ้ไอ้สัตว์พวกกูไม่เคยจะเก่งนักว่ากี้มันเป็นสกอยไปกับผู้บ่อยผู้พาไปส
เออลุย เออ
อีกี้ชอบไปสเกิร์ตแต่ไม่ผู้บ่อยสงสัยไม่เวิร์กไอ้แม่งก็มองก็มันคน
อ่าตูนตูนใจเย็นตูนใจเย็นเออ
เต้นด้วยเต้นด้วย
ตีนแต่อยากมีแฟนตัวเองเปลี่ยนไปเป็นเติร์ดแอบมองเธอ
อ่าเออ
เออ
เออ
อยู่ทุกทีแต่ว่า
เออ
เออ
ผัวจะมีอะไร
เอาใจเย็นใจเย็น
ยัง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 ไม่ใช่
ตูนโหดีแกตูนนี่ ปัลละละลา เออ เออ เอออะไรล่ะเออ
อ่ะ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 
ไปแล้วเอาเลย โอ้
พี่ตูนพี่ตูนพลาดแล้วพีู่ตูนอ่า
พี่ต น ออกเลยครับอ่าเหลือสีเหลืองกับสีฟ้านะครับ
ฮะ โอ้ขอบคุณน้องไต่กับไทยร้านบิ๊กจอร์ดเอาลาบมาให้ใช่ไหมครับผมบิ๊กจอร์ด
ครับ
ลาบมีไหมเอามาให้
ไม่
เออเออ เต้นด้วยเต้นด้วย
เอายังครับยัง ใจเย็นครับใจเย็น
เอาไว้แล้วกัน
อ่าอ่าเออเออเต้นหน่อยสิเก้าอี้ดนตรีไม่เต้นเลย เดินรอบวงกลม เออ เอาไปแล้วไปแล้ว อ่าเอาสีเหลืองให้เขาครับสีเหลืองให้เขาอ่ายอมเลยยอมลูกยอมยอม อย่าไปแย่งเขายอมยอม เรามีเยอะเออนะ อืม ต่อกงล้อสวรรค์ครูดาบอกว่าอยากแข่งกงล้อสวรรค์ของคุณครู
อ่ะเต้นด้วยนะคะ เต้นด้วย อ่ะใส่ใส่แรงๆใส่แรง
เออ เล็งไว้นะสีเหลืองเล็งไว้เล็งไว้เล็งไว้เอากองเชียร์เชียร์หน่อยสีเหลืองกับสีฟ้าเออ ยังเตี่ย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 แถมน้อยหนึ่งก่อน เออยังเตี่ย เออยังเตี่ย แต่สีเหลืองนั่งก่อนนะครับสีเหลืองนั่งก่อนแต่เขาโดนเบียดเนี่ย เขาโดนเบียดนะครูดาวบอกนะครับอันนี้ดาวอยู่สีแดงดาวบอกนะครับ สีเหลืองนั่งก่อนนะครับแต่โดนเบียดนะครับอ่า อ้าวที่หนึ่งสีเหลืองที่สองสีฟ้าที่สามสีแดงนะครับอ่ารับรางวัลเลยนะครับ
ค่ะเสร็จแล้วมารับรางวัลเลยนะคะ
เป่าลูกโป่งครับเป่าลูกโป่ง อ่านักกีฬารับรางวัลเลยครับพี่ตูน
สีฟ้าอยู่ไหนลูกมา
อ่าเราตัดสินด้วยกล้องแล้วนะครับเราตัดสินด้วยกล้องแล้วอย่าเสียใจครับกีฬามีแพ้ชนะ ปีนี้แพ้ปีหน้าเอาใหม่นะครับน้ำใจนักกีฬา นะครับรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยนะครับ
กีบีดอยตอยเลท